การเลือกเทวรูปเพื่อการบูชา หลายคนนะครับที่กำลังคิดจะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย คงเกิดคำถามขึ้นมากมาย สิ่งแรกๆที่คนมักจะถามกันก็คือบูชาเทวรูปปางไหนดี เพราะแต่ละพระองค์เนี่ยมีปางให้เลือกมากมายเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นเทวรูปทางสายเซียนของจีนนะครับ หรือว่าจะเป็นเทวรูปทางสายฮินดูก็ตามเนี่ย แล้วแต่ละพระองค์เนี่ยก็ยังมีปางต่างๆ หรือรูปแบบของเทวรูปต่างๆที่หลากหลายมากมาย คำถามคือแล้วเราจะบูชาปางไหนดี ถึงจะรวยถึงจะปัง แต่คลิปนี้นะครับจะไม่เกี่ยวกับการเลือกบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งเดี๋ยว การที่เราจะเลือกบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์ใดเนี่ยเดี๋ยวผมทำคลิปอีกคลิปหนึ่งแยกออกไปนะครับ แต่คลิปนี้จะมีคำตอบให้คุณว่าเมื่อเราตัดสินใจจะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์ใดพระองค์หนึ่งแล้ว เราควรจะเลือกปางไหนดี คลิปนี้มีคำตอบครับ ซึ่งต้องเรียกได้ว่าเป็นปัญหาโลกแตกเลยนะครับสำหรับผู้ที่กำลังเริ่มต้นบูชาหรือแม้แต่ผู้ที่บูชามานานแล้วก็ตาม ก่อนอื่นผมต้องแบ่งกลุ่มผู้ที่ต้องการเช่าเทวรูปเนี่ยเป็น2กลุ่มหลักๆนะครับ คือกลุ่มแรกนะครับ คือผู้ที่บูชาหรือผู้ที่ไม่บูชาก็ตาม แล้วก็มองเทวรูปเนี่ยเป็นเรื่องของงานศิลปะ เป็นฝีมือการปั้นที่สวยงาม หรือปั้นจากอาจารย์ที่มีชื่อเสียงเป็นต้นนะครับ ซึ่งหลักๆก็คือมองเทวรูปเป็นเรื่องของสะสม อีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็จะเป็นผู้ที่ชอบเกี่ยวกับเทวรูปเก่า เทวรูปที่หายาก หรือสำหรับผู้ที่บูชาก็ จะเป็นสะสมเทวรูปที่มีการปลุกเสกที่ดี อย่างมีมวลสารที่ดี หรือการจัดสร้างด้วยวัตถุประสงค์ที่ดี มีพิธีที่ดีเป็นต้นนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ เป็นจริตของแต่ละคนที่แตกต่างกันไป ซึ่งเป็นเรื่องของฐานะเงินทอง ความชอบส่วนตัว มุมมองส่วนตัว ซึ่งไม่ได้ผิดอะไรนะครับ แต่เพียงอย่าให้ถึงขนาดเดือดร้อน ถึงขนาดต้องกู้หนี้ยืมสิน เพื่อมาเช่าบูชาก็เพียงพอนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงกรณีที่2กันก็คือผู้ที่ ต้องการที่จะบูชาและกำลังมองหาเทวรูปเพื่อการบูชาสักองค์หนึ่ง เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต เพื่อขอพร เพื่อความเจริญในชีวิต หรือเพื่อที่ต้องการให้พระองค์ท่านปกปักรักษาคุ้มครองก็ตามนะครับ คือพูดง่ายๆว่ากำลังมองหาเทวรูปซึ่งเป็นเหมือนตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพบูชาและเราต้องการนำเข้ามาเพื่อบูชา แต่ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับว่าจะบูชาปางไหนดี ปางโน้นก็ดีปางนี้ก็ดีพอเปิดในอินเทอร์เน็ตนะครับเพื่อหาข้อมูลเนี่ยอาจารย์คนนู้นก็บอกว่าปางนี้ดีบูชาแล้วจะร่ำรวยอีกคนนึงก็บอกว่าปางนู้นดีบูชาแล้วจะเจริญรุ่งเรืองสรุปก็คือไม่รู้จะเลือกปางไหนดีแบบไหนดีเพื่อที่จะนำมาบูชานะครับซึ่งคลิปนี้ผมจะมาแนะนำบุคคลกลุ่มนี้แหละนะครับที่กำลังมองหาเทวรูปสักองค์หนึ่งเพื่อที่จะบูชาในชีวิตควรจะต้องทำยังไงแล้วจะเลือกยังไง ก่อนอื่นนะครับเราเริ่มต้นทำความเข้าใจกันก่อนว่าไม่ว่าเทวรูปปางไหนแบบไหนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองศรัทธานะครับก็คือพระองค์เดียวกันเพราะว่าเทวรูปเนี่ยนะครับเป็นของเสมือนที่เป็นตัวแทนขององค์เทพเพื่อให้ผู้บูชาทำความเข้าใจได้ง่ายนะครับคือ เทวรูปต่างๆนะครับสร้างขึ้นมาเพื่อให้มองแล้วรู้ว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์ใดนึกออกไหมครับด้วยรูปลักษณ์ต่างๆจะได้รู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์นั้นคือใครนะครับชื่ออะไรพอเวลาเราไหว้เนี่ยหรือเราบูชาเนี่ยจิตเราเนี่ยจะได้มุ่งตรงสู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์นั้นๆเพราะการที่เราบูชาเนี่ยเราบูชาด้วยจิตเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ก่อนว่าเราเนี่ยกำลังบูชาใครเพราะฉะนั้นเทวรูปเปรียบเสมือนของสมมุติตัวแทนขององค์เทพนั้นๆให้เรารับรู้ว่าท่านคือใครจะเป็นปางไหนแบบไหนก็คือตัวแทนขององค์เทพเหมือนกันหมดขอพรได้บูชาได้ปกปักรักษาเราได้เช่นเดียวกันหมดครับหมายความว่าถ้าเราบูชา องค์เทพกวนอูอย่างเงี้ยองค์เทพกวนอูก็จะมีเทวรูปหลายๆแบบทั้งปางที่กำลังอ่านหนังสือปางที่ทรงม้าปางยืนถือง้าวอยู่อะไรแบบเนี้ยนะครับทุกปางก็คือองค์เทพกวนอูครับเพราะฉะนั้นจะเป็นปางไหนก็ตามนะครับสิ่งสำคัญก็คืออยู่ที่พอเราเห็นแล้วเรารู้ว่านี่คือเทพกวนอูนี่คือเทพแห่งความซื่อสัตย์เวลาเราบูชาเราจะได้ระลึกถึงพระองค์ได้ง่ายนั่นคือสิ่งที่เทวรูปทำหน้าที่ให้ผู้บูชาระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราศรัทธาได้ง่ายนั่นเองครับ แต่หากถามว่าปางต่างๆเนี่ยมีผลต่อตัวผู้บูชาหรือไม่ คำตอบก็คือมีผลครับ ตอบแบบนี้หลายคนคงจะงงแล้วว่าอ้าวก็เทวรูปเป็นเหมือนกับตัวแทนขององค์เทพนี่งั้นปางไหนก็บูชาได้เหมือนกันหมดสิทำไมปางต่างๆหรือท่าทางของเทวรูปต่างๆจึงมีผลต่อตัวผู้บูชาล่ะคืออย่างนี้นะครับ รูปร่างท่าทางหรือปางต่างๆเนี่ยมีผลต่อจิตใจและขบวนการคิดของตัวผู้บูชาเองนั่นแหละครับอย่างที่ผมบอกเสมอว่าการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยต้องนำความดีของท่านมากระทำ หลักการเดียวกันเลยครับปางเทวรูปหรือท่าทางขององค์เทวรูปเนี่ยจะบ่งบอกให้ผู้บูชาเข้าใจ ยกตัวอย่างนะครับ เช่น เทวรูปปางประทานพร ก็คือเทวรูปที่ยกมือข้างหนึ่งเนี่ยแบไปด้านหน้าใช่ไหมครับ เหมือนเป็นการให้พรเนี่ย ถ้าหากเราตีความของปางนี้ได้ เราจะเข้าใจว่าเทวรูปเนี้ยสื่อถึงพระองค์ท่านกำลังให้พรกับเรา เวลาเราบูชาเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเรามีพระองค์ท่านคอยเหมือนกับเชียร์อยู่ คอยให้พรเราอยู่ เราจะเหมือนกับรู้สึกว่าเรามีพละกำลังในการที่เราจะออกไป เวลาเราศรัทธาต่อพระองค์ท่านแล้วเราไหว้พระองค์ท่านเรารู้ว่าโอเค เทวรูปของอินเดีย เวลาท่านแบมือมาข้างหน้านี่คือการให้พรนะ พอเราบูชาเสร็จปุ๊บเราจะรู้สึกว่าท่านประทานพรให้เรา เราก็จะเกิดกำลังใจ อันนี้เป็นต้นนะครับ อย่างเทวรูปที่นั่งสมาธิอย่างเงี้ย ก็จะสื่อถึงจิตที่สงบนะครับ เวลาเราบูชาเราเห็นพระองค์ท่านนั่งสมาธิ หรือว่าอย่างองค์พระพิฆเนศท่านกำลังเรียนหนังสืออย่างเงี้ยนะครับ เวลาเราดูแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่าจิตใจสงบ เพราะว่าท่าทางของเทวรูปเนี่ยส่งผลต่อจิตใจและความคิดของเรานั่นเองครับ เราก็จะใจเย็น แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติเป็นเทวรูปที่ดูดุดัน ก็จะส่งผลให้เรารู้สึกถึงพลัง รู้สึกถึงอำนาจ รู้สึกถึงการต่อสู้ฝ่าฟัน ดังนั้นการเลือกเทวรูปบูชาจะปางไหนท่าทางไหนก็ได้ครับ แต่เราต้องเข้าใจความหมาย แล้วก็นำเทวรูปนั้นน่ะเตือนสติตัวเองว่าเราต้องการอะไร อย่างเช่นเราต้องการพร เราก็เอาปางประทานพรแล้วระลึกถึงเสมอว่าโอเคนี่คือปางประทานพรท่านกำลังให้พรเรา ถ้าเราต้องการสมาธิหรือเราต้องการเกี่ยวกับเรื่องเรียนอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เอาปางที่เป็นเหมือนกับนั่งสมาธิหรืออย่าง ปางอ่านหนังสือเป็นต้นนะครับ ซึ่งรูปร่างท่าทางหรือปางต่างๆของเทวรูปเนี่ยนะครับ ถ้าเราเข้าใจว่าเทวรูปนั้นสื่อเรื่องอะไร ก็จะทำให้เราเนี่ยเวลาเราบูชาเนี่ย เราก็จะเตือนสติตัวเองในด้านนั้น แต่ถ้าหากถามว่า เราอยากได้หมดทุกอย่าง เราอยากได้ทั้งสมาธิ เราอยากได้ทั้งให้พรอะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าเราต้องการแบบฮึกเหิมความฮึกเหิมต่างๆ เอ๊ะ แล้วเราจะบูชาปางไหนดี เราบูชาปางไหนก็ได้ครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าปางแต่ละปางเนี่ยคือเหมือนกับว่าเป็นเพียงสิ่งที่สื่อท่าทางของพระองค์ท่าน ให้เราเวลาบูชาเนี่ยแล้วรู้สึกว่า ท่านกำลังให้พรนะ ท่านกำลังบอกให้เรามีสมาธินะ เพราะฉะนั้นสมมุติว่าถ้าเกิดเราอยากบูชาให้ท่านให้พรให้ประสบความสำเร็จหรือว่ามีสมาธิต่างๆหรืออะไรก็ตามนะครับ เรา เลือกบูชาปางไหนก็ได้ครับเราอาจจะเป็นเลือกบูชาปางประทานพรก็ได้นะครับแล้วก็เวลาเราบูชาเนี่ยนะครับก็ระลึกถึงการให้พรของท่านแล้วก็ระลึกถึงความเป็นสมาธิระลึกถึงเราจะต้องนำกำลังใจนำความศรัทธานี้เปลี่ยนเป็นพลังเพื่อที่จะสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นง่ายๆเลยก็คือถ้าใครต้องการแบบเฉพาะนะครับก็เราก็เลือกปางที่บ่งบอกถึงความเฉพาะหรือจริตของตัวเองที่เราต้องการบูชาแต่ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องเกี่ยวกับการเจาะจงแบบนั้นนะครับเราต้องการกว้างๆนะครับปางไหนก็ได้เหมือนกันขึ้นอยู่กับความชอบของตัวเองนะครับอย่างที่บอกครับเทวรูปเปรียบเสมือนตัวแทนของพระองค์ท่านนะครับปางต่างๆเปรียบเสมือนท่าทางที่จะเตือนสติเรานะครับเพราะฉะนั้น2อย่างนี้เราให้ความสำคัญกับเทวรูปมาก่อนนะครับแล้วก็ปางเนี่ยมาทีหลัง ซึ่งตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนและว่าจะเลือกเป็นแบบไหนนะครับอย่างตัวของผมเองอย่างเงี้ยนะผมไม่ได้ ติดเรื่องของปางหรืออะไรนะครับผมก็เอาปางไหนก็ได้นะครับแล้วแต่ขอให้เป็นรูปของพระองค์ท่านเวลาเราเห็นแล้วก็รู้ว่าคือพระองค์ท่านนะครับเวลาบูชาเราจะได้เข้าถึงพระองค์ท่านได้ง่ายแล้วก็เลือกเทวรูปที่เราเห็นแล้วเราชอบ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่คนมักจะถามกันก็คืออย่างเทวรูปสายฮินดูเนี่ยมักจะมีสัตตาวุธหลายอย่างนะครับบางเทวรูปเนี่ยมีมือนะครับเยอะเลยแล้วก็แต่ละมือก็จะถือสัตตาวุธที่แตกต่างกันซึ่งสัตตาวุธแต่ละอย่างนะครับก็มีความหมายที่ไม่เหมือนกันทีนี้คำถามก็คือแล้วเราจะเลือกแบบไหนดีก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าแบบไหนก็ได้ครับแต่ถ้าเราชอบความหมายครับและเราเข้าใจความหมายของสัตตาวุธแต่ละประเภทแต่ละชนิดเนี่ยมันก็จะง่ายในการบูชา อย่างยกตัวอย่างเช่นนะครับอย่างบ่วงเนี่ยก็หมายถึงใช้สำหรับมัดคนที่ประพฤติผิดศีลธรรมให้กลับมากลายเป็นคนดีอย่างขวานก็หมายถึงฝ่าฟันอุปสรรคในชีวิต อย่างงาที่หักถ้างาชี้ขึ้นฟ้าก็หมายถึงการออกรบออกสู้แต่ถ้าชี้ลงหมายถึงปลายงาเนี่ยชี้ลงด้านล่างเนี่ยก็หมายถึงเรื่องของการศึกษาเป็นต้นนะครับคือถ้าเราไม่เข้าใจก็จะไม่สามารถเข้าใจความหมายและก็เตือนสติตัวเองได้แต่ถ้าเราชอบรูปแบบท่าทางแบบนี้นะครับมีหลายๆประกรณ์แล้วก็จะมีสัตตาวุธหลายๆแบบเนี่ย ก็เช่าบูชาครับแล้วเราค่อยๆศึกษาทีหลังก็ได้เพราะว่าอาวุธที่ท่านถือก็แฝงไปด้วยข้อคิดดีๆต่างๆมากมายนะครับจะได้นำมาเตือนสติตัวเองนั่นคือความหมายที่แท้จริงของ ท่าทางศาสตวุธต่างๆครับทีนี้ถ้าถึงตรงนี้แล้วนะครับแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้อีกนะครับยังไม่มั่นใจว่าจะเลือกองค์ไหนดียังไม่มั่นใจว่าจะเลือกปางไหนดีนะครับผมมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนำมาแบ่งปันกันนะครับซึ่งตรงนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโดยถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่สามารถที่จะเลือกได้นะครับเราก็ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเรานะครับที่เรากำลังจะบูชาเนี่ย ท่านเป็นผู้เลือกให้ก็ได้นะครับ วิธีการนะครับง่ายๆเลยถ้าหากบ้านเรามีห้องพระนะครับเราก็เข้าห้องพระนะครับจุดธูปตามปกติเลยครับจุดธูปไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับแล้วก็จุดธูป16 ดอกหรือถ้าเกิดใครไม่สะดวกจุดก็ไม่ต้องจุดก็ได้นะครับแล้วก็ตั้งจิตถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราอยากจะบูชานะครับ แล้วก็แจ้งชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วเอ่ยชื่อพระนามท่านหรือถ้าเกิดสมมุติว่าเรารู้บทสวดของท่านนะครับบทสวดของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะกำลังจะบูชาเนี่ยเราก็สวดบทสวดนั้นนะครับแล้วก็บอกกล่าวท่านว่าข้าพเจ้าชื่อนี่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 นี้เกิดวันนี้นี่นี่นี้อยู่บ้านเลขที่เท่านี้เท่านี้ขอบารมีพระองค์ท่านโปรดชี้นำทางลูกมีความประสงค์ที่อยากจะเช่าบูชาเทวรูปของพระองค์ท่านเพื่ออะไรเราก็บอกไปนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลเพื่อให้ท่านประทานพรปกปักรักษา เพื่อให้ท่านเป็นครูบาอาจารย์ชี้นำทางในชีวิตเพื่อนำความคุณงามความดีของท่านมาปฏิบัติแล้วก็บอกพระองค์ท่านว่าแต่เราไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ว่าเราจะเลือกเทวรูปองค์ไหนปางไหนดีก็ขอบารมีพระองค์ท่านโปรดดลจิตดลใจให้ได้เทวรูปที่เหมาะกับตัวเรานะครับเพื่อกลับมาบูชาเพื่อให้ชีวิตเราและครอบครัวเกิดความเป็นสิริมงคล ขอเชิญท่านมาอยู่ที่บ้านเพียงเท่านี้แล้วเราก็ปักธูปแต่ถ้าเราไม่ได้ปักถ้าเราไม่ได้จุดธูปเราก็ไม่ต้องปักเราก็กราบ3ครั้งนะครับโดยเราต้องตั้งจิตถึงพระองค์ท่านนะพอเสร็จปุ๊บก็ออกจากบ้านไปก็วันที่เราจะไปตั้งใจที่จะไปเช่าบูชานั่นแหละครับเราก็ออกไปแล้วก็ลองเดินไปหาดูถ้าเราเจอเทวรูปองค์ไหนก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกพิเศษเราชอบองค์นี้มากจะเกิดความรู้สึกแบบนี้ครับพอเราเดินปุ๊บเราจะรู้สึกว่าองค์นี้แหละนะครับถ้าเราเกิดความรู้สึกกับองค์นั้นชอบองค์นั้นก็เช่าบูชามาได้เลยครับแต่อย่างไรก็ตามก็คำนึงถึง ราคาที่เราไหวด้วยนะครับผมอย่าให้กิเลสมาบังเนาะเราก็เดินเดินเดี๋ยวเราจะรู้เองอะครับอันนี้คือความเชื่อนะเราก็เช่าบูชามาเพียงเท่านี้นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครไม่สะดวกที่บ้านไม่มีห้องพระหรืออะไรก็ตามนะครับจริงๆไม่มีห้องพระก็ได้นะครับจุดกลางแจ้งเลยก็ได้นะครับเราก็ปักหา อะไรมาให้มาปักก็ได้จุดธูป16ดอกกลางแจ้งเลยก็ได้แล้วก็เอ่ยพระนามท่านหรือบทสวดของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรากำลังจะบูชาก็ได้หรือไม่ก็ไปศาลเจ้าหรือเทวาลัยของพระองค์ท่านก็ได้นะครับแล้วบอกกล่าวแล้วลองดูเดินดูในศาลเจ้าหรือเทวาลัยนั้นก็ได้ว่ามีปางที่เราอยากจะบูชาหรือเปล่าเราจะรู้สึกขึ้นมาเองว่านี่แหละปางนี้แหละองค์นี้แหละคือของของเรานะครับซึ่งผมก็เคยใช้วิธีนี้กับเทวรูปองค์พระพิฆเนศนะครับของผมที่ผมเช่ามาบูชาผมก็ใช้วิธีนี้แล้วผมก็บูชามานับเกือบ10 ปีแล้วนะครับนี่ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับที่ผมมาแชร์แล้วก็แบ่งปันนะครับก็หากสิ่งไหนที่ผู้ฟังคิดว่ามีประโยชน์นะครับก็เก็บเอาไว้สิ่งไหนที่คิดว่าไม่มีประโยชน์นะครับก็ทิ้งไปเอาสิ่งที่มีประโยชน์นำไปปฏิบัตินะครับผมถ้าหากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจนะครับกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วผมก็จะนำความรู้เกี่ยวกับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำความรู้จากครูบาอาจารย์ที่ผมได้เคยเรียนรู้นะครับในการปฏิบัติตนประพฤติตนเนี่ยนำมาแชร์นำมาเล่าให้ฟังนะครับเพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นๆนะครับหรือผู้ที่เข้ามาฟังเนี่ยไม่มากก็น้อยก็เดี๋ยวขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับฟังขอบคุณมากครับสวัสดีครับ